หนึ่ง สอง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
โอ้ย
เอาเลยมึง
ก่อนกิน
มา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  บัดที่นี่
เอาลิก่อน
แกะข้าว
โอ้ย ตาย ปวดเนี่ย
<laughs>
มันบุกมือบาดเนี่ย
เจ้าสลากกันมานะ
ไปฟันบักหุ่งให้เด้อ
บ่เสือเลย เดี๋ยวสิตำให้ดอก
นี่เดี๋ยวตำ
ไปฟันนี่ค่ะ
สักก่อน
สุดยอดพ่อนั่นเด้อ
เอาลิ้นโชว์กล่องนะ เออ เอาละ กล่องนี่สั่น
โอ้ คือหวานแต่ว่า น้ำอมฤตคือหวานแต่ว่า มามาพี่น้อง มาบัดที่นี่
เออ
เออ
มา คือ โต๊ะนำกันบาดนี่ ธรรมดา เอาขึ้นหน้าตับหวานเห็นบ่ เห็นบ่จ้า เห็นบ่
ตับพัน 30 กีบแล้วมั้ง
มันเสียเวลาเว้ย
เดี๋ยวก่อน
เสียเวลา
โอ้ หวานบ่
หวานจ่วยๆ
น้ำเนี่ยเปิดซับไปนะ
เอาไหม
เอามา
อย่างแห้งๆ ไม่ว่า
โอ้ย พี่ตาว่าแขวว่าให้พี่น้องเอ้ย
เสือเด้อนี่เด้อ
เรื่องห้องให้
พออยู่เสือ เดี๋ยวไปหยาบไป มีแต่มันไม่พักนะ
เสียห้องไห้นะพี่น้องเด้อ บัดนี้นี่ มา มา
นี่จากเฮาจะซื้อนี่แม่งเงินไหล
นี่ยังไง
โอ้ย
30 กีบ
เออ
ตับหวาน คันแทนา
เสือ
เสือฮ้องไห้ แต่ว่าเสือฮ้อง แต่ว่าคนสิไห้
หยาบ ค่อย เสือค่อย
ค่อยบ่
ค่อย
ดังมากเลยแบ่งเงิน YouTube ให้นักแสดงเนาะ คนละ 100 200
ผักแกล้มก็มีบักถั่ว
ค่ะ
หมูผ้า
มันมีลูกโดดนะ
เอาลูกโดด
กับกระเทียม
พันละพัน อ๋อ เมาแล้ว เขาก็เมาแล้วบัด
นะ
มาพี่น้องมา มาเด้อ นี่ซอยจุ๊เด้อ มาเด้อ ขมอำลำพี่น้องเอ้ย ขมอำลำ ขมอำลำ
เพียแท้เนาะ ขมคักเลยเนาะ เพียแท้เนาะ ขมคักเนาะ อันหนึ่งอยู่แข้ว อันหนึ่งอยู่คอ <coughs> จุ่มมากเข้าไป
โอ้ คือจะใส่สาวสำน้อยหั่นแท้วะ เออ คือจะใส่สาวสำน้อยคักแท้
ได้ มันหมดยาก แต่ว่ามันไปตอนนี้ไง
นี่
นี่น่ะ ไอ้สันในน่ะ ค่อยๆ นี่ พันลงไป ขยาย
ในกล่องสิได้ยินเนาะ
กล่องสิแตก มันสิยังได้บ่ล่ะ พัน
พันน่ะพัน
เอา ตามถือกล้องเขา
เขากำลังจะเป็นดาราอยู่
ลืมเบิ่งเนาะ ลืมข้าวเนาะ โอ้ ที่เขาเย็นบ่ล่ะ ที่ไปไหน
เอาไปได้ มาไปแล้วล่ะ นี่พี่บอกหอย เอาบอกหอยไปนี่ไม่ต้มไปนะ โอ้ย แม่ค้าก็อยากออกอากาศ แม่ค้าก็ทั้งบอกหอยทั้งบอกหอย บอกหอย 30 กีบ คันแทนา หวานๆ เด้อจ้า
โอ้ อยากเลย
เอ้า
จังไงมันยำ
หวานๆ เด้อ หวานๆ จะตับหวานแล้วก็ขมอำลำ
ตะไคร้
กดซับสไครบ์
กดติดตาม
กดติดตาม
ด้วยนะคะ
ด้วยนะคะ